สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด หลังจากที่เป็นกระแสฮือฮานะคะ กับการกลับมาของ GD นะคะ GD ก็ได้นำแบรนด์ Peace Minus One ของเขามา collab กับแบรนด์ Nike นะคะ ก็เลยเกิดเป็น Nike Air Force One PARANOISE นั่นเองแล้วด้วยความที่ปาชอบ Nike บวกกับรักใน GD ก็เลยได้เจ้าตัวนี้มาจ้า ตัวนี้นะคะเป็น Air Force One PARANOISE รุ่นแรกนะคะที่ GD เนี่ยได้ collab กับแบรนด์ Nike ซึ่ง GD มีแบรนด์ของตัวเองชื่อว่า Peace Minus One นั่นเองนะจ๊ะ ก็เลยเกิดเป็น Nike Air Force One PARANOISE ขึ้นมา ซึ่งเวอร์ชันแรกนะคะก็เป็นสีดำตัวนี้เลย ซึ่งตัวสีดำตัวนี้เนี่ยความพิเศษของมันอยู่ที่ GD เนี่ยใส่ผลงานศิลปะของเขาลงไปในเนื้อพื้นรองเท้านะคะ โดยที่มีเจ้าตัวสีดำเนี่ยเคลือบไว้อยู่ ถ้าใส่ไปนานๆนะคะ ลายก็จะ crack ออกมาทีละนิดทีละนิดนะด้วยการที่ปาใส่ไป ไม่ได้หลายครั้งเท่าไหร่ แต่มันก็ลอกออกมาในจำนวนหนึ่ง ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายส่วนที่ยังไม่ลอกเนาะ โดยที่ข้างในเนี่ยจะเป็นผลงานศิลปะของพี่จีของเรานั่นเอง ก็จะเป็น ลายคล้ายๆกล่องนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งในปี 2019 เนี่ย เจ้าตัวเนี้ยได้ออกมาใช่ไหม แล้วในปี 2020 อ่ะเขาก็ได้ออกรุ่นใหม่มา ซึ่งเป็น Air Force One PARANOISE รุ่น 2 นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ป้าก็เลย จะเอาตัว PARANOISE รุ่น 2 มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็เกริ่นมาเยอะมากแล้วล่ะทุกคน แล้วก็หลายๆช่องก็น่าจะรีวิวไปแล้ว แต่ว่าเราติ่งให้สุดเนาะ ด้วยความที่เราติ่ง GD แล้วก็ไปให้สุดในการซื้อเจ้าตัวนี้มาปาซื้อ resale นะคะ ไม่ได้กดได้จากราคาป้ายก็อาจจะราคาสูงนิดนึง ซึ่งตัว Air Force One รุ่นนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นมาในกล่องที่เป็นลิ้นชักนะคะ คือกล่องเนี่ยเหมือนกันเด๊ะๆเลยกับรุ่นตัวแรกนะคะ ก็อย่าจำสับสนกันเด้อ เปิดมานะคะก็จะเจอเจ้าตัวกระดาษห่ออย่างนี้นะ เขียนเป็นภาษาเกาหลีนะคะ ที่เขาบอกแปลกันมาเนาะก็อ่านว่า just do it เนาะแต่ว่าไม่รู้ภาษาเกาหลีอ่านว่าอะไรเหมือนกัน เปิดออกมานะคะก็จะมีเจ้าตัว PARANOISE เวอร์ชัน2 ของเรานอนอยู่ในนี้นะคะ ว้าว ทุกคนอันนี้คือการ unbox แบบว่า เราก็เพิ่งเปิดเหมือนกัน คือเราก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะคะก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นคู่สีขาวเนาะ ซึ่งแตกต่างจากคู่สีดำก็คือทุกอย่างมันจะสลับกันหมดเลย อย่างเช่นที่เห็นชัดๆก็คือสีเนาะ สีก็จะเป็นสีขาว ซึ่งคู่นั้นสีดำ แล้วก็ตัวซูทก็จะเป็นสีดำแทนที่จะเป็นสีขาว ซึ่งคู่เก่าเนี่ยของเราเป็นสีขาวเนาะ แล้วก็ถัดมา ที่ทุกคนเห็นอันนี้ก็คือตัวป้ายนะคะ ที่แบบตัวป้ายนะคะก็จะเป็นคนละสีเหมือนกัน ซึ่งสลับกันหมดเลย ซึ่งตัวเก่าเนี่ยจะเป็นพื้นดำดอกขาว ตัวนี้น่าจะเป็นพื้นขาวดอกดำเนาะ โอเค แล้วก็เชือกผูกรองเท้านะคะ ทุกคนก็จะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งตัว Air Force One ตัวรุ่น PARANOISE เนี่ย คือเชือกที่ให้มาเขาก็จะเป็นแบบเชือกที่ใหญ่กว่ารุ่นปกติเนาะ แล้วก็รูที่เอาไว้ร้อยเชือกก็จะใหญ่กว่าปกติเหมือนกัน ลิ้นรองเท้านะคะก็จะเป็น ลิ้นรองเท้านะคะ จากตัวสีดำเนาะก็จะเป็นดอกพื้นดำดอกขาว นี่ก็จะเป็นพื้นขาวดอกดำที่เป็นลายปักนะจ๊ะ ลายปักจ้ะ แล้วก็ ดูรอบๆนะคะ ข้างหลังก็จะเขียนว่า Nike Air ที่เป็นลายปักเหมือนกัน ตัวนี้นะคะไม่ใช่รอยเลอะนะคะ ก็ตัวนี้ก็ไม่ใช่รอยเลอะเหมือนกัน เป็นรอยที่ทางโรงงาน custom ขึ้นมานะคะ ซึ่งแต่ละคู่ก็ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ ส่วนพื้นรองเท้านะคะ นี่ไม่ได้ไปเหยียบอะไรมานะคะ นี่ก็เป็นลายที่ custom เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราถึงได้ลายไม่เหมือนกับเพื่อนแล้วเจ้าตัวนี้นะคะได้ข่าวมาว่าเขาจะ crack ง่ายกว่าตัวสีดำอีก ซึ่ง เท่าที่ไปดูมานะคะ ก็ลายก็เป็นลายเดียวกันกับข้างใน ถ้าจะถามว่าทำไมเขาถึงทำลายข้างในมาเหมือนกันนะคะ ก็คือว่าความแตกต่างของมันก็คือที่สี ซึ่งมันเป็นสไตล์ความชอบของแต่ละคนด้วย1 2ก็คือการที่ crack ออกมาเนี่ยความแตกต่างของแต่ละคนมันก็จะไม่เหมือนกัน ซึ่งแสดงถึงความเป็นตัวตนของแต่ละคน บางคนแบบใส่แล้วแตกตรงนั้น แตกตรงนี้ก็คือแบบเป็นวิธีการเดินของแต่ละคนเลยเนาะ ซึ่ง GD เนี่ยเขาต้องการเป็นแบบว่าเป็นความยูโทเปีย ให้ทุกคนได้คัดสรรแบบความเป็นตัวเองออกมาได้เต็มที่เลยนะจ๊ะ มาดูกันต่อว่ามันมีอะไรอีก ข้างในนะคะก็จะเขียนว่า peace minus one ตรงนี้นะจ๊ะ แล้วก็พื้นรองเท้านะคะ ก็เหมือนจริงๆมันก็เหมือนคู่ดำเลย แล้วก็ถ้าอยากเห็นพื้นรองเท้าก็ดูจากข้างกล่องได้เลยจ้ะ อีกข้างนึงก็จะเป็นแบบนี้ อีกข้างนึงก็เป็นแบบนี้นะจ๊ะ อยากเห็นปะอยากเห็นของจริงไหม อยากไงอะ ขอแกะให้ดูข้างหนึ่งพอนะ เพราะมันแกะยากมากอะ เหมือนกล่องไหม เนาะคือแบบโคตรเท่เลยอะ แล้วก็ของที่เขาแถมให้มานะคะ ที่เห็นก็คือเชือกรองเท้าสีขาว เอาไว้เปลี่ยนจากเชือกรองเท้าสีดำเนาะ แล้วก็เจ้าตัวหมุดเอาไว้ใส่ตรง นี้ ตรงรูร้อยเชือกตรงนี้ เอาไว้ใส่แบบกิ๊บเก๋แฟชั่น อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญความ peace minus one นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงปลายเชือกนะคะ ของสีดำเนี่ยจะเป็นเขียนตัวอักษรเป็นแบบ peace minus one นะคะ เป็นตัว P กับตัว E เป็นตัวย่อเนาะ ส่วนถ้าเป็นสีขาวเนี่ย รู้สึกว่าจะเป็นนี่ จะเป็นดอกเดซี่ เป็นดอกเดซี่นะคะ ซึ่งมันจะสลับกันกับสีดำเนาะ เพราะว่าสีดำเนี่ย สีขาวมันก็จะเป็น Peace minus one อย่างนี้ ส่วนเชือกรองเท้าสีดำเนี่ย มันก็จะเป็นตัวดอกเดซี่ มาว่ากันด้วยเรื่องไซส์ ตัวไซส์ของ Air Force One นะคะ ก็คือเทียบรุ่นได้เลย มันคือไซส์เดียวกันนะคะ ก็จะถ้าเทียบกันก็เป็นไซส์ผู้ชาย ซึ่งอาจจะใหญ่กว่าเท้าผู้หญิงไปนิดนึง สำหรับปานะคะ คือปาใส่ 38.5 เนาะ ที่สั่งมาก็เลยจะเป็นไซส์ 6 เนาะ ถ้าใครที่เป็นผู้หญิงแล้วก็อยากจะได้ก็เทียบไซส์กันดีๆนิดนึงนะคะสำหรับปาใส่ไซส์ 6 อ่ะ มันหลวมไปหน่อยนึง มันหลวมไปหน่อยนึง ปาน่าจะลดมาอีกประมาณแบบไซส์ 5.5 อะไรอย่างนี้ อ่ะ แต่ว่าไซส์ก็มีผลกับราคานะคะทุกคน คือราคา resale อย่างเงี้ย ปาไปถามร้านมา ก็คือถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นไปหน่อยอะราคามันก็จะแบบถูกลงกว่าไซส์เล็กเนาะ เพราะว่าไซส์เล็กเขาบอกว่ามันเป็นไซส์ที่แบบ rare ค่อนข้างที่แบบว่าหายาก เพราะว่ามันเป็นรองเท้าผู้ชายอะทุกคน แล้วแบบยิ่งลดไซส์เล็กลงมาอะไรเงี้ย มันก็จะยิ่งแบบแพงอะไรเงี้ย ส่วนตัวปานะคะ คิดว่าสีขาวเนี่ยสวยมาก มันใส่กับชุดได้แบบหลายๆชุดเลย เดี๋ยวปาจะลองใส่ให้ทุกคนได้ดูนะจ๊ะเป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิวรองเท้าในวันนี้นะคะ เป็นทั้งการรีวิวและการ unbox ไปในเวลาเดียวกัน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe ให้ปาด้วยนะคะ วันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน